ยี่สิบแปด กรกฎาคมวาระเลิศ รวมใจเทิดถวายบังคมอุดมสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาพระภูวนัย ศูนย์รวมใจไทยทั่วล่าสดุดี น้อมเกล้านบศิระอภิวาท แทบพระบาทเอกองค์พระทรงศรี ไทยทั้งผองแซ่ซ้องทั่วธานี ถวายพระพรพระภูมิจักรีวงศ์ ขอปวงเทพเทวาทั่วสากล บันดาลดลสิ่งทะหวังดังพระประสงค์ ดำรงราชอเนกอนันต์และมั่นคง ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในนามข้าราชการ ศาลทหารตำรวจ เหล่ากาชาด และพสกนิกร จังหวัดเชียงรายทุกหมู่เหล่า